สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันณนุปวรรณ พรหมมาวัย
ดิฉันธนมนทัชนกพรหมพินิจอาจารย์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ
และเป็นที่ปรึกษาประจำพื้นที่ตำบลนาแค อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ภายใต้โครงการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ หรือ U2T ค่ะ
และในวันนี้เราจะมาพาทุกคนผลิตเจลแอลกอฮอล์อย่างง่ายกันนะคะ การผลิตเจลแอลกอฮอล์ อุปกรณ์ ภาชนะผสม เช่น บีกเกอร์ หม้อ เหยือกพลาสติก อุปกรณ์ในการคน เช่น ช้อน แท่งแก้ว ไม้พาย ทัพพี หลอดหยด และบรรจุภัณฑ์ ส่วนผสม คาร์โบพอล 4 กรัม เอทิลแอลกอฮอล์ 95% 800 มิลลิลิตร น้ำสะอาด 180 มิลลิลิตร กลีเซอรีน 8 มิลลิลิตร ไตรเอทานอลามีน 1 มิลลิลิตร สีผสมอาหาร วิธีทำเจลแอลกอฮอล์ ขั้นที่ 1 นำคาร์โบพอลละลายในน้ำ คนให้เข้ากันนานประมาณ 3-5 นาที จนกระทั่งคาร์โบพอลละลายหมด 2. เติมแอลกอฮอล์ 95% ผสมให้เข้ากัน 3. เติมกลีเซอรีน และผสมให้เข้ากัน 4. หยดไตรเอทานอลามีนเพื่อเพิ่มความหนืด ระมัดระวังหากหยดมากเกินไปจะทำให้เนื้อเจลขุ่น 5. คนจนกระทั่งได้เนื้อเจลที่มีความหนืดตามต้องการ 6. เติมสีผสมอาหารให้ได้สีตามต้องการ 7. บรรจุลงขวดหรือบรรจุภัณฑ์ที่เตรียมไว้
VDO_การสอนทำเจลแอลกอฮอล์ในวันนี้ อยู่ภายใต้โครงการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ ในภารกิจพิเศษ U2T COVID Week ก้าวต่อไปสู้ภัยโควิดค่ะ
รุกคลีนพื้นที่ เคลียร์เชื้อร้าย สร้างความปลอดภัยในชุมชน สวัสดีค่ะ